วันนี้ลุงตุ้มอยู่ที่โรงงาน ที่ตงก่วนครับ มาดูเครื่องจักรหน่อย สรุปว่าเรียบร้อยไปแล้วดูเรียบร้อยแล้วนะครับพอเครื่องจักรพวกนี้ลุงตุ้มเคยใช้อยู่
เครื่องขัดโม
นะ โรงงานใหญ่เลยครับ เมื่อก่อนนี้เคยซื้อเขาสมัยเขาอยู่โรงงานเล็กๆ แต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาขึ้นกว่าเดิมเยอะละเพื่อนๆที่อยู่ในวงการนะครับที่ ดูลุงตุ้มอยู่ทั้งสองช่องนะครับลุงตุ้มจะมีช่องอีกช่องหนึ่งก็คือช่องตุ้มภูสิทธิ์ Screen Talk Official นะครับพูดถึงเรื่องงานสกรีนตัวนี้เป็นเครื่องทำโลโก้ เครื่องทำโลโก้เป็นโลโก้แพดนะครับตอนนี้เทคโนโลยีมันก็ดีขึ้นละ ตัวนี้ ใช้โปรแกรม CNC เองครับวิ่งแกะโมมาแล้วก็ใช้เครื่อง auto หยอดนะซื้อไปละสั่งละเรียบร้อย นะครับพวก Equipment ทั้งหมดในชุดของนี้ ซึ่ง ทีแรกก็ตกลงซื้อกันในเบื้องต้นแล้วล่ะคุยกับทางโรงงานในเบื้องต้นก็ หุ้นส่วนก็ชวนลุงตุ้มมาขอ มาดูที่สเปคเขานิดหนึ่ง ลุงตุ้มก็ตรวจสอบให้กันเรียบร้อยทำงานให้เขานะครับเดี๋ยวจะหาว่ากินเงินเดือนแล้วไม่ทำงาน ก็เลยมาทำงานให้เขาเรียบร้อยมาตรวจสเปคให้เขาแล้วก็มาพูดคุยกัน ในเรื่องข้อสงสัยต่างๆลุงตุ้มก็ถือโอกาสถ่ายคลิปเลยนะทางโน้นก็ยังดูสเปคกันอยู่ วันนี้มากับพี่ฉ่อยกับพี่หนุ่มครับแล้วก็เฮียสันติ
เมื่อกี้ได้เปิดแล้วก็ดู ได้เปิดให้เขาดูว่าเราทำ
ไอ้นี่อะไรเนี่ย
ไหนวะ
จบยัง
ฮะ คิดดิ
เดี๋ยวก็พาดูเครื่องต่างๆ
อ๋อ
ไอ้
โอ้โหครับ
อันนี้คุณลิง
sandbus เราใช้ sandbus หมด
If just embossing, no need create, no need.
อ๋อ no need emboss no need but
PVC and silicone.
อ๋อ
อ๋อ embossing no need เยอะ
no need no need
มันก็เลย no need ไง
แต่ถ้าเป็น emboss ไอ้ถ้าเป็นพวกเนี้ย
แต่ท่านี้ก็จะได้แต่ว่าต้องลงทุน
PVC อ่า
เดี๋ยวนี้คนจีนเก่งพูดภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคนจีน
โอ้สุดยอดนะ ครับอันนี้ ฝ่ายขายอย่างดี
<laughs> ยิ้มสวยแล้วคนเนี้ย
ไม่ได้เลยไอ้ยูสมาย
จีนนะ
เขาเขินเลยนะ
เอาหมวยจีนน่ารัก
เรียกว่าอะไรนะเที่ยวเลี่ยง
เดี๋ยวพี่หนุ่ม
พี่
ไอคนเนี้ยมีสามีแล้ว
พี่ my friend พี่ my friend my friend
<laughs> หน้าเหมือนกัน เอ๊ะ อันเนี้ยรู้แล้วคนนี้มีผัวแล้วเพราะว่าเขาท้องอยู่เห็นไหม <laughs> คนอื่นดูไม่รู้ เดี๋ยวมาเรื่องงานกันต่อ โรงงานนี้ก็ผลิตเยอะมากเลยลุงตุ้ม สัมผัสกับเขาเมื่อสมัย 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมีค้าขายกับเขาอยู่แต่ตอนนี้หลังจากห่างไปลุงตุ้มไม่ค่อยได้ดูงานเท่าไหร่ ก็เลย มาดูอีกทีอุ้ยโรงงานเริ่มเบอร์เทิมเลยนะครับ ประกอบเองทั้งหมดอยู่ในโรงงานเลย พวกนี้ก็ทำให้เราเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นนะครับ คลิปนี้ลุงตุ้มมาด้วยกัน5 คนนะครับผู้ชายล้วนๆส่วนผู้หญิงที่เห็นเนี่ยเป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงงานทั้งหมด เขาเปิดเพลงต้อนรับแล้วครับ แน่เขาเปิดเพลงต้อนรับเราอย่างดีเลย เรารู้สึกเป็นเกียรติมากครับว่าเขาต้อนรับเราอย่างดีเลย เราไม่ใช่แค่ซื้อไปใช้เราซื้อไปขายด้วยนะครับ โอ้ยเสียงดังมากเลย ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์เปล่าไม่รู้เพลงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
คนสวยบอกเลย เพลงมาอยู่ที่ระเบียงของโรงงานครับ คลิปนี้อย่าว่าอะไรลุงตุ้มเลยนะครับลุงตุ้มขอถ่ายไว้ ลง YouTube ไว้สำหรับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่เกี่ยวอะไรกับสวนเกษตรอินทรีย์ไม่เกี่ยวอะไรกับ DIY เลยบางครั้งคนเรามันไม่ได้ทำได้อย่างเดียวนะครับทำได้หลายอย่างแล้วมีหน้าที่หลายอย่าง แต่การถ่าย YouTube ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเก็บความทรงจำไว้ ลุงตุ้มจะได้อัปเดตวันนี้ก็ถือว่าได้มา up skill นิดนึงเพราะว่า หลังจากที่โควิดมาเนี่ยเราก็หยุดห่างหายกันไปนานพอสมควร น่าจะนะฝ่ายเจรจา พี่ฉ่อยเขา ถนัดภาษาอังกฤษกับภาษาจีนให้เขาคุยกันไปฮะลุงตุ้มก็ พอฟังได้ แต่ให้ถึงขั้นเจรจาธุรกิจมันเจรจาไม่ได้หรอกครับ
อ่า อ๋อโอเค so
เอาไงต่อ
ขอพาสปอร์ตหน่อยพี่เดี๋ยวจองตั๋วรถไฟก่อน
เอาขึ้นรถไฟไปเหรอ
ขึ้นรถไฟไป
เอาตาย
รถไฟมันแค่40-30 นาทีแต่ถ้าขับรถไป2
โอเค
ชั่วโมง
โอเค เดี๋ยวเราต้องจองรถไฟเพื่อที่
อ่าไฮสิ
จะตรงกวนไปกวางเจานะฮะ
เอาพาสปอร์ต
เพราะว่าวันนี้น่าจะ
จองกี่โมง จองรอบ 4:45 เพราะเราต้องไป
ขับรถไปก็ลำบากละ
เออ
ถ้าไปรถก็ลำบากเพราะว่ารถจะติดละเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดวันแรงงานของโลกนะฮะที่ประเทศจีนเขาก็หยุดเหมือนกัน เสร็จก็ได้เวลาล่ำลากันแล้วครับ เดี๋ยวเราต้อง
Say goodbye
เดินทางจากตรงนี้ไปที่กวางเจา bye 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 see you นะครับ ตกลงว่าสรุปว่าซื้อเอากดทีพี่ คำนวณราคาใหญ่หรือว่าจองรถไฟให้เราเนี่ย
จองรถไฟ
จองรถไฟนะ
เดี๋ยวมีจ่ายค่าสีด้วย นี่เพลงนี้ป่ะ
เดี๋ยวเราเดินทางเข้ากวางเจาอีก45นาทีใช่ไหม
ใช่
ขึ้นรถไฟเข้ากวางเจาก่อนเข้ากวางเจาแวะอีกสักโรงงานหนึ่ง เป็นโรงงานผลิตเครื่องสกรีน ข้างในนู้น พอดีเรา จะต้องใช้เครื่องตรงนี้สำหรับการผลิตในโรงงาน โอเค นะเป็นเครื่องสำหรับพิมพ์พวกแผ่น PCB แผ่น PLC ทั้งหมด เดี๋ยวลุงตุ้มขออนุญาตถ่ายแค่นี้นะครับเพราะว่า บางอย่างอาจจะมีความลับอยู่ในโรงงาน เดี๋ยวถ้าขออนุญาตเขาได้จะถ่ายให้ดูครับ ขออนุญาตเขาได้ละถ่ายสักหน่อยแล้วกัน ชุดนี้เป็นเครื่องสกรีนอัตโนมัติฮะมีเซ็นเซอร์อยู่ในตัว แล้วก็จะมีชุด Take up มีชุดป้อนนะครับชุดป้อนของเขา ตรงนี้มีน่าจะมี anti-static ด้วยก็คือ เรียกอะไร ไฟฟ้าสถิตนะครับชุดป้องกันไฟฟ้าสถิตด้วยแล้วก็ ชุด take out take off เป็น take off อัตโนมัติ สมัยก่อนนะเครื่องตัวนี้ 3-4 ล้านบาทแต่เดี๋ยวนี้ขายไม่ถึงล้าน ราคาก็น่าสนดีเหมือนกัน เทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยขึ้นนะครับเพื่อความแม่นยำเครื่องพวกนี้เอามาใช้สำหรับ ในงานอุตสาหกรรมพวกงานสกรีนพวกงาน ทรายงาน PCB นะฮะพวก บอร์ดคอมพิวเตอร์ต่างๆ พวกป้ายพวก nameplate อะไรพวกนี้แหละ เป็นโรงงานประกอบเลยที่อยู่ในนี้
这个材料就是非常厚的，做的这个
ไม่นะตัวนี้ ตัวนี้ตัวที่ไงตัวที่ปรับคือให้ดูว่าความเรียกว่าความ precision แหละ ไม่ใช่ว่าความอะไรแค่
เขาเสถียร
ความนิ่งความอะไรนะอะไรเรียกว่าตำแหน่ง
ตัวก็ยอมให้ถ่ายนะฮะแต่เสียงดังมาก เสียง เขากำลังก่อสร้างอยู่ ตัวเถ้าแก่ก็พาเดินดูโรงงานนะฮะเสียงเขากำลังก่อสร้างอยู่ดังมากแต่นี้อยู่ข้าง
อ๋ออันนี้เป็นแบบว่านี่ไงเอามือวางเงี้ย
สนุกดีครับระหกระเหิน เดินขึ้นรถไฟ ไปสถานีรถไฟที่จะไปกวางเจาครับ จบจากโรงงานนู้นมาละเรียบร้อย สนุกดีอากาศดีครับฝนตกลงเม็ดนิดๆแต่ก็ ไม่หนาว ประมาณสัก28องศาก็ถือว่าโอเคผิดกับบ้านเราที่มันร้อนตับแลบ สถานีรถไฟก็ค่อนข้างที่จะใหญ่โต เราสแกนกระเป๋า เข้ามาเราก็เข้ามาในสถานีแล้ว ผู้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับไม่เยอะเท่าไหร่หรอก แต่ถ้า เย็นกว่านี้ก็คงจะเยอะกว่านี้เพราะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดยาวของเขาหยุด5วันเลยครับ เดี๋ยวเรารอขึ้นรถไฟ
เฉยๆฮะ
ได้มารอรถอยู่ที่สถานีรถไฟละ เป็นสถานีรถไฟจากตงก่วน เพื่อที่จะ เดินทางต่อไปที่กวางโจว ลุงตุ้มก็ไม่รู้นะฮะว่าไปซ้ายหรือไปขวา ก็บอกให้มารออยู่ที่สถานีนี้หมายเลข5นะครับ ขบวนตู้ที่5 05ก็มารออยู่ตรงนี้ละ เดี๋ยวอีกสักประมาณ10 นาทีมั้งครับ รถไฟจะมา รอบนี้ตั๋วพิเศษครับ ชั้นพิเศษตั๋วยืนครับ45 นาที <laughs> ถึงกวางโจวไม่มีที่นั่งครับเพราะว่าเต็มหมดเลย จองที่นั่งไม่ได้ค่าโดยสารก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน150 หยวน150 หยวนก็ประมาณสัก700 บาทนะครับประมาณ600-700 บาทประมาณนั้นแหละ นะมีประสบการณ์อย่างนี้ก็ดีนะครับปกติจะมีรถไปส่งแต่วันนี้หารถไม่ได้เลยและอีกอย่างถนนบนถนนติดหมด ซัพพลายเออร์บอกว่า ติดมากเดินทางหลายชั่วโมงเลยล่ะกว่าจะถึงกวางโจว ก็เลยตัดสินใจขึ้นรถไฟดีกว่าเพราะว่าสถานีรถไฟของเราเนี่ยอยู่ใกล้ๆโรงแรมที่เราพักเพราะว่า พรุ่งนี้จะไปดูงานที่ผาโจว อยู่ใกล้ๆ Exhibition พอดี
ลงไหม
รถไฟผ่านพอดีก็เอาสะดวกดีกว่า กล้องมาถ่ายไม่ทัน รถไฟมาแล้วครับโอ้โหคนอย่างแน่นเลยข้างใน นะ เราต้องขึ้นตู้5เอาแล้วใครพามารออยู่นี่ล่ะ คนอย่างแน่นเลยครับ เนี่ย ผู้คนกำลังลง แน่นเลยแล้วเราจะไปยังไงเนี่ย
มาแบบใหม่
ก็น่าจะได้อยู่หรอมั้ง
ที่ยืนเอา
ลงมาจากรถไฟแล้วครับโอ้ยเดินจนขาแข็ง ยืนจนขาแข็งเลยเป็นไงพี่ชอย อยากพามาลำบากดีนัก แหมสุดยอดเลยโอ้สมัครใจลำบากใช่ไหมเนี่ย
มาใครไม่มามากับผม มีแต่ความลำบากที่
ไม่มีปัญหานึกถึงสมัยก่อนนะ
เดี๋ยวพักแป๊บสมัยก่อนโหนรถเมล์ได้คราวนี้ก็มาโหนรถไฟดูบ้าง
โอ้ยยืนมา45 นาที
ยืนขาแข็ง
ขาแข็งจริงๆนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงให้คนไปกันก่อน
โอ้คนเยอะจริงๆ เพราะว่าตรงนี้เป็นสถานีสุดท้ายแล้วเป็นเมืองใหญ่ด้วย สถานีสุดท้ายของกวางโจวครับคนเยอะมากนะลุงตุ้มลงมาสักพักแล้วเนี่ยคนยังไม่หมดเลยเนี่ย รถไฟเขาขบวนยาวมากเลยนะครับ ขบวนยาวมาก หลายตู้ครับ ขนาดลุงตุ้มอยู่ตู้ที่5นะแต่ละตู้เขาถือว่าใหญ่มาก ยาวมากด้วยนู้นนะครับมองไม่เห็นเลยท้ายๆนู่นนะ คนยังเยอะอยู่เลยครับ
เดี๋ยวดูป้าย สถานีก่อนว่า
โอ้โหเช็คอินเข้ามาในโรงแรมนี่ห้องเบอร์เริ่มเลยครับพอดี ทางหุ้นส่วนจองไว้ให้ นอนคนเดียวครับ บรรยากาศนี่สุดยอดนะห้องใหญ่มากเลย เมื่อกี้นี้ก็ระหกระเหิน ขึ้นรถไฟมาเล่นเอาเหนื่อย นี่ฮะสถานีรถไฟอยู่ตรงนี้เอง สถานีรถไฟอยู่ตรงเนี้ย อยู่หน้าโรงแรมเลย ถือโอกาสถ่ายให้ FC ลุงตุ้มดูนะครับลุงตุ้มก็มีชีวิตในการทำงานอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนี้ ก็ เดินทางอย่างนี้แหละมาหาซัพพลายเออร์บ้างหาลูกค้าบ้างอะไรก็รับประมาณนี้ แต่หลังๆก็ถือว่าได้วางมือลงไปแต่รอบนี้ที่เราต้องมาก็คือ มาดูเครื่องจักรเพราะว่า ดูให้ ลูกซะหน่อยบางทีเขาจะลงเครื่องจักร บางทีสเปคกันนี้เรารู้อยู่บางทีความรอบคอบของเด็กรุ่นใหม่มันก็ยังไม่ได้เรื่องพวกนี้ลุงตุ้มยังต้องดูให้เขาอยู่แล้วก็ประคองให้เขาไปนะครับ อย่าถือว่าเป็นการนอกประเด็นเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าลุงตุ้ม ถือโอกาสถ่ายให้ดูนะครับ ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์ทนดูลุงตุ้ม